ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
โจกำลังดูศึกวันแดงเดือด ช่อง สาม ได้ license ถ่ายทอดสด license เกี่ยวกับรายการทีวีอย่างเดียวหรือเปล่าครับพี่จอย
โอ๊ย เกี่ยวกับอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยล่ะค่ะ เพราะ License คือการได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เช่นใบอนุญาต อนุมัติ หรือให้สิทธิต่างๆ อย่าง ที วี License ก็คือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดออกอากาศค่ะ การได้รับสัมปทานถือว่าได้ License โดยอัตโนมัตินะคะ เช่นสัมปทานปิโตรเลียมต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คณะรัฐมนตรี และประกาศในราชกิจจานุเบกษา ภายใต้พระราชบัญญัติปิโตรเลียมด้วย เราจำเป็นต้องเปิดประมูลสัมปทานปิโตรเลียม เพราะความต้องการใช้พลังงานในบ้านเราสูงขึ้น มิฉะนั้นเราก็จะตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนพลังงานค่ะ ไทยมีปริมาณสำรองน้ำมันดิบใช้ไม่เกิน สี่ ปี และก๊าซธรรมชาติ แปด ปีนะคะ ในยุค เอ อี ซี เราจำเป็นจะต้องมีพลังงานใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเพียงพอแล้วก็ไม่เปลืองด้วยนะคะ ถึงจะรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ